สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นี่ครู Miruntee เองนะจ๊ะ Welcome to เทอม2นะคะทุกคน
Give me the drop some money, dropping all my money, drop some money, all this rap so yummy, yeah.
ละค่ะ ทีนี้เรามารู้กันว่าเราจะต้องเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ เรื่องแรกของเรางานและพลังงานนั่นเอง Work and Energy สำหรับเรื่องที่ 2 ก็คือ separation หรือการแยกสารนั่นเองค่ะเด็กๆ และเรื่องที่ 3 ก็คือ the earth โลกและการเปลี่ยนแปลงนั่นเองจ้า สุดท้ายค่ะ ก็คือ energy resources หรือทรัพยากรพลังงานนั่นเอง เห็นไหมคะ มีแค่ 4 เรื่องเองสำหรับเทอมนี้ ทีนี้เรามาดูคะแนนกันนะคะนักเรียน คะแนนเต็ม 100 คะแนน จะเก็บก่อนกลางภาค 25 คะแนน คะแนนกลางภาค 20 คะแนน และคะแนนหลังกลางภาค 25 คะแนน สอบปลายภาคอีก 30 คะแนนค่ะ รวมเป็น 100 คะแนนนั่นเอง เทอมนี้ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ สู้ไปด้วยกัน ไปเลย เย้ เฮ้ย ปรบมือ